สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สกล สกลพดุงเขตนะครับ ปัจจุบันนี้ผมอายุ หกสิบ ปีแล้ว ผมก็เหมือนผู้สูงอายุทั่วไปนะครับ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็มีปัญหาสุขภาพด้วย จนกระทั่งผมมาพบศาสตร์ของ Anti-Aging ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิต แล้วก็ไปเรียนต่อเพิ่มเติม Sexual Medicine ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ผมได้ใช้ศาสตร์ทั้งสองอย่างเนี่ยร่วมกันในการดูแลตัวเองนะครับ ก็พบว่าสมรรถภาพทางเพศผมดีขึ้น แล้วก็สุขภาพผมก็ดีขึ้นด้วย ปัจจุบันผมเปิดคลินิกชื่อ Optimal Performance Clinic ที่พัทยา ผมได้นำศาสตร์ทั้งสองเนี้ยมาใช้ อันได้แก่วิตามินอาหารเสริมนะครับ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ การใช้ฮอร์โมน การใช้ shock wave เพื่อรักษาสมรรถภาพ แล้วยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นใช้เครื่อง อี อี ซี พี เพิ่มการไหลเวียนของเส้นเลือด หรือแม้กระทั่งการฉีดสเต็มเซลล์
จริงๆ แล้วสาเหตุของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมีอะไรบ้างคะ
เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ เพราะอายุเรามากขึ้น เราก็จะมีโรคประจำตัว อย่างเช่นโรคอ้วน เบาหวาน ไขมัน ความดัน รวมทั้งการสูบบุหรี่เยอะ หรือการดื่มแอลกอฮอล์ การขาดการออกกำลังกาย เหล่านี้จะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้น พอเราเกิดการอักเสบเรื้อรัง เส้นเลือดก็จะตีบแข็ง ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้น้อยลงครับ
ถ้าเป็นแล้วมีโอกาสรักษาหายไหมคะ
มีโอกาสรักษาหายครับ แต่คนไข้ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการรับประทานยาขยายหลอดเลือดอย่างเช่นไวกรา ซึ่งเป็นการรักษาเพียงชั่วคราวแล้วก็ปลายเหตุ อย่าลืมนะครับ ผมบอกแล้วว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเป็นโรคของหลอดเลือดทั่วร่างกาย คุณอาจจะมีโรคบางโรคร้ายแรงซ่อนอยู่ อย่างเช่น เส้นเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดสมองตีบ ดังนั้นการรักษาแบบองค์รวมจึงดีที่สุด ผมได้คิดค้นการรักษาแบบสี่เสาหลักนะครับ ซึ่งจะทำให้สุขภาพแล้วก็สมรรถภาพทางเพศคุณดีขึ้นด้วยครับ ซึ่งรักษาได้ไม่ยากเลยนะครับ
สี่เสาหลักมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
เสาหลักที่หนึ่งนะครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์กับการรับประทานอาหาร รู้ไหมครับ อาหารบางอย่างเนี่ย ถึงแม้จะมีประโยชน์ แต่ว่าทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้ อย่างเช่นอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับ แป้ง แป้งขาวนะครับ แล้วก็อาหารที่มีไขมันสัตว์ พวกนี้ทำให้เกิดการอักเสบ และอาหารบางอย่างนะครับ ทำให้ลดการอักเสบได้ ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น อย่างเช่นปลานะครับ น้ำมันปลานะครับ น้ำมันรำข้าว แล้วก็พวกถั่วเปลือกแข็งต่างๆ พวกนี้จะทำให้การอักเสบของเราลดลง การปรับเปลี่ยนอาหารเพียงนิดเดียวก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับ ต่อมาวิตามินและอาหารเสริมมันก็เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าวิตามินและอาหารเสริมบางอย่างจะลดการอักเสบเรื้อรังได้ อย่างเช่นวิตามิน ซี อัลฟาไลโปอิกแอซิดนะครับ ตรงนี้จะลดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง วิตามิน ดี สาม วิตามิน เค สอง แล้วก็แมกนีเซียม จะช่วยดึงแคลเซียมที่สะสมในเส้นเลือดเข้าไปในที่กระดูกทำให้เส้นเลือดไหลเวียนได้คล่องขึ้น มีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น เสาหลักที่สองนะครับ คือการทานอาหารที่เราเรียกว่า superfood อาหาร superfood อะไรอย่างเช่นสาหร่าย ชนิดพิเศษที่เรียกว่า Monostroma Monostroma มีสารที่เรียกว่า Rhamnan sulfate ซึ่งจะช่วยลดการตกตะกอนของไขมันเกาะบนเส้นเลือดได้ โกโก้นะครับมีสารโกโก้ฟลาโวนอยด์ซึ่งทำให้ลดการอนุมูลอิสระแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือด กระเทียมดำมีสาร เอส เอ ซี ซึ่งเป็นสารที่ลดอนุมูลอิสระมากกว่ากระเทียมปกติถึง ยี่สิบ เท่า เสาหลักที่สามคือการออกกำลังกาย การทำกายบริหาร อย่างเช่นกายบริหารคีเกล กายบริหารคีเกลจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน การออกกำลังกายแล้วก็การยกเวทเล่น weight training จะเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ครับ เสาหลักที่สี่ก็คือการใช้ shock wave การใช้ shock wave เป็นวิธีที่ปลอดภัยในการเพิ่มเส้นเลือดไปเลี้ยงน้องชายของเรานะครับ shock wave เป็นคลื่นเสียงชนิดหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นสร้างเส้นเลือดใหม่ได้ สามารถจะทำที่คลินิกก็ได้ หรือไปทำที่บ้านก็ได้นะครับ
หากสนใจอยากรักษากับคุณหมอต้องทำอย่างไรบ้างคะ
สะดวกมากเลยครับ ตอนนี้เราเปิดคอร์สออนไลน์ ติดต่อมาที่คลินิกของเรานะครับ จะมีน้องๆแอดมินคอยแนะนำการรักษาให้กับท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่ามารักษาที่คลินิกก็ได้นะครับ